ขออนุญาตพอดีรุ่นสองห้าทำโทรศัพท์หายทำโทรศัพท์เฮีย ที่ใครเก็บไปบอ ตอนนี้โทรติดแต่ไม่มีคนรับขออนุญาตนะครับขออนุญาตคั่นรายการแป๊บหนึ่งโทรศัพท์หายครับโทรศัพท์หล่นหายมีใครเก็บไว้ได้ไหม มีใครเก็บไว้ เห็นหรือยังโอเคเห็นแล้วครับผมเดี๋ยวพี่โม่ต่อ อ้าวแล้วให้พี่โม่ต่อ
ตรงนี้เจอเลยครับเจอเลยครับถ่ายรูปรวมเท่านั้นนะครับนั่งลงครับแถวหน้านั่งลง แถวหน้านั่งลงเออบอกให้หน้านี้หน่อยโอ้โห นั่งลงครับเราจะได้เห็นหน้าตากันทั่วหน้า แถวสองแถวสามยืนได้สลัดหน้าไม้กระช่างภาพได้บันทึกภาพสตอรี่ การการฟุตบอลประเพณีสี่เส้าประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณสนามเดอะวูดวิลสเตเดียม โอ้โหเป็นบรรยากาศและก็ภาพที่สวยงามเหลือเกินครับเอาก็ทุกคนครับออกเสียงสิบสี่ เอาละครับรอยยิ้มที่สวยที่สุดแล้วครับสิบสี่ครับ เอาละครับหลังจากนั้นครับพร้อมหรือยังช่างภาพเก็บภาพพร้อมหรือยังน้องไก่พร้อมหรือยัง ผู้จัดการพร้อมหรือยังสสกมลพร้อมหรือยังครับบันทึกภาพไว้เรียบร้อย หลังจากนั้นครับเก็บหัวใจไว้สนุกที่หน้าเวที ขอบคุณครับหลังจากนั้นก็ประจำที่ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับก็ได้มา พบปะรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ นะครับ ผมในนาม ทางรุ่นสองเจ็ดก็ขออนุญาตเรียนนะครับท่านอาจารย์บรมบำรุงสวัสดิ์นะครับ ประธานพิธีนะครับในการจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับ กับผมพันโทตระกูลตระกูลสมนะครับประธานรุ่นมุกดาหารสองเจ็ดนะครับ นะครับก็ขอต้อนรับนะครับนะครับขอต้อนรับ คณะอาจารย์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมรวมทั้งนะครับศิษย์เก่าเขียวขาว มุกดาหารทุกรุ่นนะครับนะครับจากใจจริงของ มุกดาหารสองเจ็ดนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกของ มุกดาหารสองเจ็ดในการแข่งขันกีฬาประเพณีสีเส้านะครับ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆมุกดาหารสองเจ็ดนะครับที่ทำให้งานวันนี้ได้สำเร็จนะครับสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับนะครับดังสโลแกนของรุ่นนะครับที่ว่านะครับ คนสำราญงานสำเร็จนะครับครับสำหรับมุกดาหารสองเจ็ดในฐานะ เจ้าภาพนะครับก็ขอต้อนรับนะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ท่านประธาน ท่านประธานรุ่นสองห้า สองหกสองเจ็ดสองแปดแล้วก็ สมาชิกของทุกๆรุ่นนะครับสองห้า ม้าพยอง เอ้ยม้าลำพองนะฮะ สองหก อาหลาง สองเจ็ดอินซีสองแปด พญานาคราชทั้งสี่รุ่นนี้นะครับผมผมมีมีมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ ที่จะแสดงความรู้สึกให้กับ ลูกศิษย์ ทุกๆคนถึงแม้ว่า บางคนนั้นผมจะไม่ได้สอน แต่จะอยู่ในห่วงที่ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนมุกดาหาร นะครับเพราะว่าบางทีคนที่สอนเนี่ยเขาจะเขาจะเข้ามาหาผม แล้วตะกี้พอผมไปเข้าห้องน้ำบอกว่า เป็นเป็นใครอาจารย์ก็บอกโอ้ แม่นอาจารย์เอลีบอกครับ ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นก็ก็เลยก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้จริงแล้วนะครับงาน ฟุตบอลสี่เส้านี้มันจะมีประเด็นอยู่สามประเด็น นะครับที่ที่อยากจะให้แง่คิดนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ ดี นะครับดียังไงครับดีแล้วดีแล้วที่ที่ทั้งสี่รุ่นนี้สามารถที่จะมา รวมและก็ร่วมกิจกรรมในส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารประชาประชาประประ ประสานงานกันได้ให้ดีที่สุดนะครับดีที่สองนะครับทำอย่างไร ที่จะให้ คณะศิษย์เก่าในโรงเรียนมุกดาหารทุกคนนั้นสามารถที่จะร่วมกันให้มากยิ่งขึ้นมากกว่านี้ นะจริงแล้วนะครับคือสี่รุ่นเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหมือนที่สอต่อตุ๋ยก็บอกว่านายกครับ อยากจะให้มีมากกว่านี้ได้ไหมโอเคครับนั่นนั่นคือเป็นเป็นแง่คิดอีกอย่างหนึ่งที่ที่จะทำให้ในสิ่งนี้ก็ดี ดีที่สามครับก็คือทำอย่างไรนะครับงานนี้จะยั่งยืน นะครับในเมื่อมีความยั่งยืนคำว่ายั่งยืนในที่นี้ก็หมายความว่า ทุกๆคนทุกๆทุกๆลูกศิษย์เนี่ยสามารถที่จะรวมกลุ่มแล้วก็ประสานสัมพันธ์กันได้ด้วยดี ดังนั้นผม ซึ่งเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครูโรงเรียนมุกดาหารเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด หมาดๆที่ผ่านมาเขาแต่งตั้งมาให้เป็นเพราะว่าไม่มีใครจะเป็นอีกแล้ว มันหมดแล้วก็เลยมอบให้อาจารย์บรมมาดูแลลูกศิษย์ทุกทุกทุกคน นะครับ ผมมี ผมอยู่โรงเรียนมุกดาหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ออกไปเป็นผู้บริหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีลูกศิษย์ทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด รุ่น ก็ไม่รู้จะเป็นกี่คน นะฮะใน ยี่สิบเอ็ด รุ่นนั้นคาดว่าได้ดิบได้ดีอย่างเช่น ที่มาในงานอะไรนะฮะขอขออนุญาตพูดยาวนิดนึง งานรวม รวมสู่เหย้าชาวเขียวขาวอย่างนี้นะคืนสู่เหย้าเขียวขาวอย่างนี้เนี่ยภูมิกับ วิจิตร ก็เข้ามากอดเอวอาจารย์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 แล้ว ภูมิกับบอกว่าอาจารย์ครับวันนี้ผมจะยิงให้วันนี้ยิงได้จริงสองลูกใช่ไหมวิจิตรอยู่ไหนอะ ภูมิกับวิจิตรอยู่ไหน เออยิงได้สองลูกจริงๆนะครับแล้วอีกหลายคนที่ผมสอนมานั้นเพราะผมเป็นนักฟุตบอลเก่านะก็ก็สามารถที่จะถ่ายทอดอะไรประมาณนั้นได้ได้หลายๆอย่างอยู่เช่นเดียวกัน นะครับก็ก็ขอพบปะกับ ลูกศิษย์ทุกๆคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอนแต่ทุกคนอาจจะเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นน้อง แล้วก็ขอ ขอเอ่อจะ อำนวยความสะดวกในเรื่องของสมาสมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครูโรงเรียนมุกดาหารนั้นให้ดีที่สุดซึ่งสมาคมศิษย์เก่านั้นมีจุดประสงค์อยู่แปดอย่างที่จะรวมกลุ่มกัน ครั้งครั้งหนึ่งที่เคยพูดในที่ประชุมว่าเราจะจัด งานสงกรานต์ไหม งานสงกรานต์ที่จะถึงนี้เราจะจัดไหมแต่ปรากฏว่ามันพับไปเพราะว่ามันจะไปซ้ำซ้อน นะครับเมื่อเกิดอาการซ้ำซ้อนแล้วก็เราก็คงจะ เอ่อก็คงจะพับในส่วนนั้นโอเคนะพบปะกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็น้องๆเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ในโอกาสนี้เราจะมอบรองแชมป์แชร์บอลรุ่นสองหกกับสองแปดบนเวทีหน่อยเร็ว นี่ครับแชร์บอลครับเป็นสุภาพสตรีครับก็เรียกว่าแย่งบอลกันเกือบชั่วโมงครับและก็มีได้แชมป์ไปครับ สองหกกับสองแปดครับขอตัวแทนด้วยครับบนเวที มาแล้วครับรุ่นสองหกกับสองแปดครับนี่คือรองแชมป์แชร์บอลขอเสียงตบมือ เอาละครับบันทึกภาพนะครับเป็น story เป็นการบันทึกไลฟ์สไตล์ของคุณครับ ก็อย่าลืมลงโซเชียลครับให้เพื่อนๆได้ทราบ เอาฮะก็ถ่ายรูป รุ่นสองห้ากับสองเจ็ดขอตัวแทนด้วย เอาละฮะแชร์บอลครับนี่คือศักดิ์ศรีเหมือนกันครับ ไม่ด้อยกับฟุตบอลครับสุภาพสตรีก็ออกกำลังกายได้ นี่ครับ สองห้ากับสองเจ็ดครับมีตัวแทนขึ้นมารับครับโอ้โหสาวสวยๆเต็มเวที โยกได้ครับโยกได้เป็นให้ทำให้มันรีแลกซ์เข้าไว้ครับทำให้มันสบายครับ นะฮะก็เต็มเวทีแล้วนะครับ ดาราซันโวครับผู้มอบคือท่านหมวดวิลลี่เขาคนนั้นครับพันตำรวจเอก วิจิตรบุญวาน นี่รับแทนจากท่านผู้กำกับวิจิตรบุญวานครับสืบสวนจังหวัดมุกดาหารครับตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารครับดูแลการสืบสวนทั้งจังหวัดครับ ในฟุตบอลประเพณีเซเซา มาละบองสองห้า มาแล้วครับปวดต้อง เอาละครับดีครับ ดีครับต้องครับดับเกิงครับขอเสียงตบมือ รองชนะเลิศฟุตบอลประเพณี สี่เส้า รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ อาลาสองห มาแล้วนะโอ้โหมาก่อนการเลยครับ ยังไม่ได้เชิญมาแล้วโอ้ยนายกโสพลได้แล้ว โอ้โหมีสโมกด้วย เอาละครับณโอกาสนี้ครับ เราจะประกาศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในฟุตบอลประเพณีเซเซา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้แก่ เอ็นซีสองเจ็ โอ้โหนะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับรุ่นสองแปดครับแชมป์ในวันนี้ครับ ดีมาครับถ่ายรูปบันทึกภาพเสพสุขกับแชมป์ให้เต็มที่ ดีแล้วครับโอ้โหนี่ มีชาวต่างชาติมาด้วยครับ เว้นโอ้แต่ต่างชาติครับชื่ออะไรฮะ โอ้นะฮะยินดีต้อนรับ ก็ยินดีชาวต่างชาติด้วยครับไบรอันครับจาก
โอกาสนี้นะครับ รุ่น มุกดาหารสองเจ็ดนะครับก็จะขอมอบนะครับ ธงกีฬาประเพณีสี่เส้านะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในปีหกแปดนะครับให้กับ มุกดาหารสองแปดซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในปีต่อไปครับขออนุญาตสองแปดครับผม
เอาละสองแปดขึ้นบนเวทีครับรับธงเกียรติยศนี้
ประธานสมนะครับรับธง รุ่นต่อไปปีหน้านะครับสองแปดนะครับ
โอ้โห ดี
รับรับแชมป์และรับเป็นเจ้าภาพด้วย สุดยอดครับสุดยอดครับ
เอานะฮะเราต้องรับด้วยรอยยิ้มไม่ใช่ภาระครับมันเป็นสิ่งที่สวยงามครับ <laughs> โอ้เอานะครับประธานสมครับยิ้มแย่ๆไงไม่รู้ <laughs> ที่ปฏิบัติหน้าที่บอลประเพณีสี่เส้าปีหกแปดด้วย มอบเวทีให้กับรุ่นสองแปด
ก่อนอื่นก่อนอื่นต้องขอกราบ สวัสดีท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามุกดาหารและแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็พี่ๆรุ่นสองหก สองเจ็ด สอง สองห้านะครับ ในปีหน้าพวกผมมดสองแปดได้รับมอบหมายให้ทำกิจกรรมฟุตบอลประเพณีสี่เส้า แล้วก็จะมี การเชิญน้องๆนะครับรุ่นน้องนะฮะสองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดแปด แปดรุ่นนะครับ
โอ้ ยขอเสียงตบมือครับ ได้ต้อนรับ
ก็จะเป็นทั้งหมดแปดรุ่น พวกผมมดสองแปดจะทำกิจกรรมในครั้งนี้ให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับขอยืนยันครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียง